ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการ พุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง แห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโล วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรมเพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่สิบ เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะก็เป็นวัน ขึ้น สิบห้าค่ำเดือนแปด หรือเรียกว่าเพ็ญเดือนแปด นะเป็นวันธรรมสวนะวันพระ ซึ่งไม่ใช่วันพระธรรมดา ต้องบอกว่าเป็นวันพระที่ทำให้เกิดมีพระรัตนตรัยที่บริบูรณ์สมบูรณ์ ก็คือวันอาสาฬหบูชา นะวันนี้จึงถือว่ามีความสำคัญโยม ที่ทำให้เกิดมีพระรัตนตรัยครบถ้วนบริบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นพุทธรัตนะธรรมรัตนะ จนสุดท้ายก็คือสังฆรัตนะ นะ ทำให้เกิดมีภิกษุรูปแรกเนี่ยเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเมื่อสมัยครั้งพุทธกาลก็วันนี้แหละโยม มีภิกษุเกิดขึ้น นะรูปแรกในทางพระพุทธศาสนา ภิกษุรูปนั้นก็ชื่อว่าอัญญาโกณทัญญะ นะเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นะอันประกอบไปด้วยถ้าหากนับทั้งห้าก็คือมีท่านโกณทัญญะ วัดท่านวัปปะท่านภัททิยะท่านมหานามะ และท่านอัสสชิโยม ทั้งห้าท่าน ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อ พระองค์ทรงแสดงธรรมให้ภิกษุทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้ฟัง นะหนึ่งในภิกษุทั้งห้ารูปหนึ่งใน นะปัญจวัคคีย์ ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นภิกษุเนาะ หนึ่งในพราหมณ์ต้องบอกเป็นเหมือนเป็นพราหมณ์ นะ ทั้งห้ารูปห้าคนนั้นนะท่านโกณทัญญะมีดวงตาเห็นธรรม นะจึงทูลขอ บรรพชาอุปสมบท เป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา สิ่งที่ท่านโกณทัญญะได้รู้ในครั้งนั้นเนี่ยก็ มีเนื้อหาใจความนะ ที่บอกว่ายังกินจิสมุทัยธรรมัง สัพพันตังนิโรธธรรมังโยม คือหมายความว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนดับไปเป็นธรรมดา และที่สำคัญนอกเหนือจากนั้น นะ เป็นวันครบรอบการจัดรายการพุทธธรรมนำชีวิตครบสองปี นะ ไม่สัญญาให้ต่อไหม นะเจ้าหน้าที่ต่อสัญญา สัญญาใจไม่มีสัญญาอื่นใด นะมีแต่สัญญาใจล้วนๆก็ครบรอบสองปีเต็ม เริ่มต้นจากวันอาสาฬหบูชา เมื่อสองปี ก่อน วันนี้ครบรอบเลย ทีนี้เนี่ยญาติโยมทั้งหลาย เมื่อกี้อาตมากล่าวว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลก็ล้วนดับไปเป็นธรรมดา นั่นคือสิ่งที่ท่านอัญญาโกณทัญญะได้รู้ได้เห็น ได้มีดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน แล้วขออุปสมบท สิ่งที่ท่านได้รู้ได้เห็นเนี่ยเป็นสัจธรรมความจริงท่านผู้ฟังทั้งหลาย เหมือนเฉกเช่นท่านทั้งหลายได้รู้ได้เห็น ข่าวข่าวต่างๆมากมายในทางพระพุทธศาสนา เมื่อวานนี้ นะต้องบอกว่า ข่าวพระสงฆ์นี่สะเทือนเลยโยม เรียกว่าสะเทือนเลื่อนลั่นเลย แต่ละวัดเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยก็ไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยเป็นวัดเศรษฐกิจทั้งนั้นน่ะเอาจริงๆแต่ไม่เกี่ยวกับวัดโยม มันเกี่ยวกับบุคคล สิ่งนี้สำคัญ โยม ทำให้นึกถึงคำสอน นะสิ่งที่ท่านอัญญาโกณฑัญญะได้รู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลก็ล้วนดับไปเป็นธรรมดา โยม คือสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ นะ นั่นคือสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริงของชีวิตญาติโยมทั้งหลาย ดังนั้นตอนนี้เนี่ยกระแสข่าวของพระสงฆ์นี่ ต้องบอกว่าดุเดือดโยม แล้วคาดว่ายังไม่หยุดอยู่แค่นี้ด้วย นะน่าจะมีอย่างต่อเนื่อง ทีนี้แหละมันสำคัญตรงที่ว่า ท่านทั้งหลายมองเห็นถึงสัจธรรมหรือเปล่าในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยโยม ย้ำนะคำสอนยังบริสุทธิ์ โยมคำสอนขององค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยยังบริสุทธิ์อยู่ ไม่ได้แปดเปื้อนไม่ได้มัวหมองเพราะบุคคล นะสิ่งที่มัวหมองนั้นคือบุคคลไม่ใช่คำสอนในทางพระพุทธศาสนาญาติโยมทั้งหลาย ดังนั้นศรัทธาในใจของท่านทั้งหลายจงมั่นคงต่อพระรัตนตรัย นะณปัจจุบันเนี่ยข่าวข่าวต่างๆที่ออกมามันอาจจะทำให้ท่านสั่นคลอน เรียกว่าในเรื่องของศรัทธาคือความเชื่อความเชื่อมั่นเนี่ย โยม อาจทำให้ใครหลายต่อหลายคนที่เสื่อมศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา อาตมาจึงกล่าวกับท่านทั้งหลายว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุอันใดก็ตามแต่คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังคงหมดจดอยู่ตราบนั้นโยม เพราะสิ่งที่พระองค์ทรงนำมาแสดงหรือนำมาสอนเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นสัจธรรมความจริง นะ ไม่อาจที่จะเปลี่ยนแปลงโยมมันคือหลักของความจริง สิ่งที่พระองค์ตรัสไว้เช่นไรก็ยังคงเป็นเช่นนั้นเมื่อโยมสามารถ ที่จะนำสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้วหรือตรัสไว้ชอบแล้วเนี่ยไปประพฤติปฏิบัติ โยมก็ยังได้รับผล เหมือนเดิมโยม ไม่ว่าเหล่าพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสมมุติสงฆ์นั้นจะมีพฤติกรรมเช่นไรก็ตาม จะประพฤติตนเยี่ยงไรก็ตาม ญาติโยมทั้งหลาย หากแม้นว่าโยมยังประพฤติวัดปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผลก็ย่อมเกิดขึ้นกับโยมเหมือนเดิมไม่ได้แปรผันญาติโยมทั้งหลาย นะดังนั้นสิ่งที่ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสได้ขวนขวาย ได้สร้างกุศลในมิติใดก็ตามในเหตุใดก็ตามในเรื่องใดก็ตาม อย่าท้อแท้ และสั่นคลอนต่อศรัทธาที่มีต่อพระรัตนตรัย โยม และที่สำคัญไปกว่านั้นก็อย่าไปด่าทอเลยโยม นะการที่เราจะไปด่าทอให้ดูเหมือนเลวทรามต่ำช้า ด้วยคำพูดที่สบถ ด้วยข้อความที่น่ารังเกียจบางทีบางครั้งเนี่ย มันก็ทำให้จิตใจของพวกเราเนี่ยกระเพื่อมโยม เพราะว่าบุคคลใดทำกรรมไว้เช่นไรก็รับผลแห่งกรรมเช่นนั้นโยมแห่งการกระทำนั่นแหละ แต่ละท่านแต่ละท่านทำกรรมวิบากไว้ยังไงมันย่อมให้ผลตามนั้นโยม ดังนั้นการที่เราจะด่าทอด้วยถ้อยคำที่รุนแรง มันก็เป็นอกุศลของเรานะ จริงๆเราก็ไม่ได้เกี่ยวโยงอะไรกับท่านทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเลยโยม ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยมันเป็นวิบากของท่านเอง เพียงแต่เราเนี่ยไปรับรู้พฤติกรรมหรือการกระทำอันไม่งาม ในขณะที่ท่านยังเป็นนักบวชอยู่ ถามว่าเมื่อเรารับรู้ถึงการกระทำเหล่านั้นแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะรักษาใจของเราได้ไหม สำคัญนะอันนี้จริงๆเราสามารถที่จะรักษาใจของเราได้ไหม ในขณะที่เรารับรู้เรื่องราวเหล่านั้นแล้วเนี่ยโยม เราสามารถที่จะรักษาใจของเราได้หรือไม่ คำว่ารักษาใจคือหมายถึงทำให้เป็นปกติ ไม่ได้มองเห็นว่าการกระทำนั้นเป็นปกตินะ แต่รักษาใจของเราให้เป็นปกติคือสักแต่ว่ารู้แล้วก็วางเท่านั้น ส่วนเรื่องวิบากใดๆก็ตามโยมที่มันจะเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องของบุคคลเหล่านั้น ไม่ได้เกี่ยวกับเรา โยม จะว่าไม่เกี่ยวมันก็เชื่อมโยงในความเป็นพุทธบริษัทเนาะ แต่อย่างที่บอกนี่แหละว่า เราจะไม่เอาตัวเองไปเกี่ยวพันกับบุคคลเหล่านั้นให้ต้องมัวหมอง ด้วยคำพูดด้วยตัวอักษรที่เราจะต้องพิมพ์กร่นด่ากัน ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงเหล่านั้นโยมมันก็เป็นวิบากนะเอาจริงๆ แม้คำพูดคำจาหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็เป็นวิบากในส่วนหนึ่งเหมือนกัน นะที่ เราได้เอื้อนเอ่ยหรือได้พิมพ์เป็นข้อความ โยมก็ไม่งาม ในมุมหนึ่งเนาะก็เอาเป็นอันว่า อยากให้ท่านทั้งหลายได้เรียนรู้แล้วกัน นะอาตมาเชื่อว่าปรากฏการณ์นี้ยังจะมีอยู่ ในอีกระยะหนึ่งแหละโยม นะเพราะช่วงนี้ยังครุกรุ่นอยู่ในหลายๆอย่าง แล้วก็ยังไม่หมดด้วยไง นะถ้าเราติดตามข่าวอย่างอาตมาเป็นสงฆ์นะเป็นสมมุติสงฆ์ อาตมาก็ติดตามข่าว นะเพราะมันเกี่ยวกับการศาสนาโดยตรงแต่ก็ได้แต่ปลงธรรมสังเวชในใจ นะเสียดายโอกาสและเวลาในบางสิ่งบางอย่างที่มันควรจะเป็นไป ในทางที่ถูกต้อง นะแต่สุดท้ายมันกลับล้มเหลว นะแล้วก็ทำให้ อย่างที่บอกอ่ะมันสะเทือนศาสนาในมุมหนึ่ง ในมุมของพระสงฆ์โยมแต่พระธรรมเนี่ยไม่สะเทือนหรอก พระพุทธเจ้าก็ไม่สะเทือน นะพระธรรมก็ไม่สะเทือนอย่างที่อาตมากล่าวว่าพระธรรมคำสอนนั้น ยังคงสถิตเสถียรตั้งมั่น อย่างรากลงลึกเหมือนเดิม ขอเพียงแค่เราประพฤติปฏิบัติให้มันถูกมันต้องเท่านั้นแหละโยม นะโยมก็ยังได้รับอานิสงส์เหมือนเดิมไม่ว่าเหล่าสาวกทั้งหลายทั้งปวงจะประพฤติตนเยี่ยงไรก็ตาม ที่สุดแล้วถ้าหากว่าโยมมุ่งตรงลงไปที่คำสอน ในทางพระพุทธศาสนาโดยตรงเนี่ยมันก็จะทำให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับผล แห่งการกระทำ นั้นๆเนี่ยให้สมกับเรียกว่าสัมมาปฏิบัติที่ท่านทั้งหลายได้ลงมือกระทำแต่ที่ในทางศาสนาโยมเห็นไหมว่าบางทีมันก็บิดเบี้ยวไปในบางอย่าง นะ โยมบางคนก็ชอบในหลายสิ่งหลายอย่าง นะที่ผิดหลักไป นะการปลุกเสกเลขยันต์อะไรต่างๆเนี่ยโยมเอาเอาความเชื่อไปไว้ในสิ่งเหล่านั้นเสียแล้ว พอเราเอาความเชื่อไปไว้ในสิ่งเหล่านั้นไม่ยึดถือในพระรัตนตรัยอย่างตรงไปตรงมานะบางทีโยมเองก็จะกลับกลาย เปรียบเสมือนขอโทษนะอาจจะเป็นเหยื่อทางสังคมก็ได้ แต่ถ้าเรายึดถือในคำสอนในทางพระพุทธศาสนาญาติโยมทั้งหลาย นะไม่เอาสิ่งที่มันผิดแผกแหวกแนวออกไป เดี๋ยวนี้เราเห็นไหมล่ะเราบูชาอะไรต่างๆมากมายโยมเอาจริงๆนะไม่ว่าจะเป็น บางที่บางแห่งวัดบางแห่งโยมเห็นไม่มี นะสิ่งที่เป็นเทวนิยม นะสิ่งที่เป็นเทวนิยมเนี่ยโอ้ใหญ่โตมโหฬาร โยมก็ไปสักการะกราบไหว้บูชาบางที่บางแห่งนี่มีคางคกตัวเบ้อเร่อเลย ใหญ่กว่าอุโบสถอีกมั้ง ยกตัวอย่างเฉยๆนะ บางที่บางแห่งมียักษ์เนี่ยยืนตนเบ้อเร่อเลย นะยักษ์ที่เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ย แทบจะสูงกว่าหลังคาอุโบสถประจำวัดของตนอีก นะก็คือค่านิยมที่มันมันมันแปลกไป มันบิดเบี้ยวไปแล้วโยมก็ชอบในสิ่งเหล่านั้นด้วย ใช่ไหมล่ะ พอโยมเกิดความชอบโยมไปหลงในสิ่งเหล่านั้นก็ทำให้วัดแต่ละวัดเนี่ยแข่งขันกัน นะที่จะทำในสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเพิ่มเติมมากขึ้น ก็ว่ากันไปตามเหตุตามปัจจัยนะไม่มีเจตนาใดๆแต่พูดถึงว่า จริงๆแล้วคำว่าศรัทธามันต้องเริ่มต้นจากตัวเราที่ตั้งมั่นก่อน โยม นะการที่เราจะไปด่าพระสงฆ์องค์เณรต่างๆที่ประพฤติเลวทรามเนี่ยถามว่าด่าได้ไหมก็อาจจะด่าได้ มันเป็นสิทธิ์ของโยม แต่โยมก็ต้องนึกถึงวิบาก นะที่เกิดจากวาจา นะ วิบากที่เกิดจากวาจาแล้วก็ต้องนึกถึงใจที่มันเศร้าหมองในขณะที่เรากำลังกร่นด่า นะพระภิกษุเหล่านั้นเนี่ยหรืออดีตพระภิกษุเหล่านั้นเนี่ยในขณะที่เรากำลังกร่นด่าเขาเนี่ย ใจของเราก็ไม่ได้เบิกบานนะเอาจริงๆใจของเราก็ไม่ได้เบิกบานไม่ได้แช่มชื่นเบิกบานมีแต่ความเศร้าหมองอยู่ภายใน ญาติโยมทั้งหลาย ถามว่าแล้วการกล่นด่านั้นจะมีประโยชน์อันใดกับเราอ่ะ ไม่มีเลย เราก็ได้แค่แค่ความสนุกความคะนอง สนุกปากในขณะที่เรากล่นด่า ทั้งๆที่ท่านเหล่านั้นก็ได้รับผลแห่งการกระทำของตัวท่านไปในในมุมมองหนึ่ง นะเป็นกระแสสังคมเป็นตราบาปติดตัวท่านไป ท่านก็ได้รับผลที่ท่านกระทำ ในมุมหนึ่งมันอาจจะช้าหรือเร็วก็ไม่รู้ล่ะ นะแต่ที่เราเห็นตามสื่อต่างๆเมื่อวานอย่างน้อยก็ห้ารูปใช่ไหมล่ะห้าถึงหกรูปเนี่ย ท่านก็ได้รับวิบากในส่วนของท่านไป นะ เป็นที่กล่าวขานของคนทั่วไป ในมุมที่ไม่ดียกตัวอย่าง ถามว่าแล้วเราจะได้ประโยชน์อันใดกับการกลด่า นะอดีตพระทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นนะโยมไม่มีประโยชน์เลย มีแต่ความเศร้าหมองเกิดขึ้นในใจล้วนๆเลย ถูกไหม ยิ่งการแชร์ภาพการโพสต์ข้อความต่างๆมันยิ่งเป็นการบั่นทอนศรัทธาของผู้คน ที่หลากหลาย นะคนที่มีอินทรีย์แก่กล้าเข้าใจถึงความเป็นจริง นะญาติโยมที่มีอินทรีย์ที่แก่ดีแล้ว นะก็เข้าใจถึงความจริง นะก็ยังตั้งมั่นอยู่มีศรัทธาก็ยังคงรักษาศรัทธาในจิตของตนไว้ได้อยู่ นะแต่สำหรับบางท่านที่มีศรัทธาน้อยอินทรีย์น้อยเนี่ยโยม เมื่อได้เสพข่าวเหล่านี้ก็ยังศรัทธาของผู้คนเหล่านั้นให้ตกไป ก็น่าเสียดายเหมือนกันโยม นะเพราะฉะนั้นแล้วเอาละญาติโยมทั้งหลายอย่างที่บอกว่า อยากให้โยมเนี่ยได้มีโอกาสได้แยกแยะ ในบางมุม เนาะว่าเป็นเรื่องของบุคคล ไม่เกี่ยวกับวัดนะใครที่อยู่ใกล้วัดไหนก็ยังคงทำบุญที่วัดนั้นได้อย่างปกตินั่นแหละโยม เราทำอย่างไรเราก็ได้อย่างนั้นโยมนะเอาที่เราสะดวก เอาที่เราสบายใจ แต่ถ้าโยมไม่สนิทใจที่จะไปทำบุญที่วัดนั้นมันก็เป็นเรื่องของโยมแล้วว่า จะมีวิธีการจัดการกับความคิดของตัวเองอย่างไร นะในส่วนของญาติโยมเองก็พิจารณาเอาแต่ที่สำคัญก็คืออยากให้ ท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยได้รักษาใจของตนเองให้ดี นะเพราะว่าข่าวมันเยอะมากเลย นะ การรักษาใจของตนเองเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วอยากให้โยมทำให้มันมั่นคง นะฝากญาติโยมไว้แล้วกัน ไหนๆก็ถือโอกาสพูดในเรื่องนี้นะย้อนกลับไปในคำสอนในอดีตโยมที่ท่านอัญญาโกณฑัญญะได้เห็นนะ บอกสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงล้วนดับไปเป็นธรรมดา แม้ข่าวคราวที่เรากำลังได้เห็นได้พบได้เจอได้ยินอยู่เนี่ยโยม มันเกิดขึ้นตอนนี้เชื่อไหมว่าในอนาคตมันก็จะเสื่อมคลายไป มันก็จะดับไปตามกาลเวลาถามว่าสมัยครั้งพุทธกาลมีไหม <coughs> มี เรื่องราวแบบนี้ว่าถามว่าสมัยครั้งพุทธกาลมีไหมก็คงตอบว่ามี นะข่าวความไม่ดีของ ของพระสงฆ์เนี่ยไม่ต้องอะไรดูต้นบัญญัติก็ได้ นะ นะต้นบัญญัติของการเสพเมถุนและธรรมก็ได้โยม เนี่ยถามว่าต้นบัญญัติก็มีเพราะฉะนั้นในครั้งพุทธกาลก็มีสิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้น นะเมื่อเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติไงบัญญัติกติกาบัญญัติกฎเอาไว้ ว่าห้ามทำอีกแต่ถามว่าสิ่งที่พระองค์ห้ามก็ยังมีคนทำอยู่นั่นแหละเพราะว่ามันคือกิเลสไงโยม นะเพราะว่าคนปกติธรรมดาเข้ามาบวชเป็นปุถุชนเมื่อบวชแล้วก็เป็นเพียงสมมุติสงฆ์เนี่ยใจอาจจะยังไม่มั่นคงมันก็มีมีสิทธิ์ที่จะก้าวล่วง นะ มีสิทธิ์ที่จะก้าวล่วงต่อพระธรรมวินัยได้ อันเนี้ยถ้าหากว่าใจของท่านทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเข้มแข็งก็ปลอดภัย ถูกไหมอ่ะ แต่ถ้าหากว่าใจของท่านทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นไม่เข้มแข็งเปราะบาง ก็ตกเป็นทาส ของกิเลสที่มีอยู่ในใจของท่านสุดท้ายก็เป็นผู้พ่าย ไม่อาจที่จะไปต่อได้ ในมุมของนักบวชก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวอย่างที่บอก ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยโยมมันจะตั้งอยู่เพียงชั่วครู่ชั่วคราว สุดท้ายมันก็จะดับไปเรื่องราวเหล่านี้มันก็จะจางคลายหายไป นะแล้วมันอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีก นะมันก็คือเป็นลักษณะของธรรมชาติที่มันจะเกิดขึ้นอย่างนี้โยม นะตามกิเลสของผู้คนดังนั้นจึงกล่าวว่าเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น ญาติโยมทั้งหลายก็เรียนรู้เอา เนาะ เรียนรู้เอาส่วนท่านจะรักษาใจของตัวท่านเองหมายถึงญาติโยมนะ ได้หรือไม่ก็เป็นเรื่องของโยมแล้ว ที่อาตมาพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับอาตมานะ ต่อให้โยมจะกร่นด่ารุนแรงก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาตมา และอาตมาก็ไม่รับวิบากด้วย นะ โยมจะกร่นด่า อดีตพระเหล่านั้นด้วยถ้อยคำสบถ มันก็เป็นวิบากเฉพาะตนเพราะกรรมมันให้ผลวิบากมันให้ผลเฉพาะตน เฉพาะบุคคล มันไม่ได้ให้ผลแทนกันเว้นเสียแต่ว่า เราเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปเกี่ยวโยงไปเชื่อมโยงกับพฤติกรรมการกระทำกับเหตุการณ์นั้นๆเมื่อเราเอาตัวเราไปเชื่อมโยงกับ เหตุการณ์นั้นๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นวิบากร่วม นะที่ส่งผลต่อจิตใจของตัวเรา ดังนั้นการเว้นระยะห่าง นะสักแต่ว่ารู้แล้วทำความเข้าใจ โยม สักแต่ว่ารู้แล้วทำความเข้าใจเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น นะพระที่ใหญ่โตขนาดไหน โยมมียศถาบรรดาศักดิ์มากมายเพียงใดก็ตามก็อย่างที่อาตมาบอกอ่ะก็เป็นได้แค่พระแค่นั้นแหละ นะก็เป็นได้แค่พระต่อให้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ผลสุดท้ายบทสรุปก็คือพระอยู่ดี นะ ไม่ใช่ว่ามียศถาบรรดาศักดิ์สูงแล้วคุณธรรมจะสูงด้วยเสมอไปก็ไม่ใช่ เพราะคุณธรรมเป็นเรื่องของภายในโยม แต่สิ่งที่เป็นสิ่งภายนอกเนี่ยไม่อาจเอาไปเจือปนกับคุณธรรมภายในได้โยมมันคนละเรื่องกัน ไม่ใช่หมายความว่ามีฐานันดรสูง แล้วคุณธรรมจะต้องสูงด้วย นะถ้าตามหลักความเป็นจริงมันควรจะควบคู่กันไป แต่โดยหลักแล้วเนี่ย นะ มันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะใส่ใจจะสนใจ ที่จะประพฤติปฏิบัติอย่างไรให้เกิดมรรคเกิดผลในจิตในใจของตนเอง นะแยกแยะผิดชอบชั่วดี ได้มากน้อยแค่ใด นะ เมื่อสามารถแยกแยะได้ก็ประคองตนไว้ได้ แต่เมื่อแยกแยะไม่ได้ก็เป็นผู้พ่าย นะตามเหตุการณ์นั้นๆไปอย่างที่ว่านี่แหละ ดังนั้นก็ถือโอกาสฝากท่านผู้ฟังแล้วกันเนาะ ยังไงก็รักษาใจตัวเองไว้แล้วกันเมื่อได้เสพสื่อเสพข่าวต่างๆนะประคองจิตประคองใจตนเองไว้ นะปล่อยให้กรรมทำงานเฉพาะบุคคลโยมเราอย่าไปมีวิบากร่วม นะโดยการใช้คำด่าทอสบถหรือคำที่มันรุนแรง นะที่ไม่ควร นะที่จะเอื้อนเอ่ยหรือกล่าว ในส่วนตรงนี้ โยมบอกว่าเอ้าก็สมควรแล้วเมื่อประพฤติตนไม่ดีก็ควรถูกด่าถูกประณามก็จริง ถ้ามองในมุมนั้นน่ะมันก็จริงนะก็ควรถูกด่าถูกประนาม แต่ถามว่าในขณะที่เราด่าในขณะที่เราประนาม โยมเคยกลับมามองที่ใจของตัวเราไหมว่าณเวลานั้นเนี่ยสภาวะจิตของเราเป็นยังไง โยมมีสติสัมปชัญญะตั้งมั่นดีไหม ได้ลองพิจารณาไหมว่าในขณะที่เรากำลังก่นด่า ในขณะที่เรากำลังประนามเนี่ย ถามว่าณเวลานั้นเนี่ย ใจของเราเป็นยังไง นะเราได้สนใจความรู้สึกที่มันกระเพื่อมอยู่ในจิตในใจของเราหรือเปล่า หรือถ้าเรามองเข้าไปเห็นโดยอสติกำกับระลึกรู้อยู่เนี่ย ถามว่าณเวลานั้นที่เราประนามก็ดีหรือเราก่นด่าก็ดีโยม ถามว่าจิตของเราณเวลานั้นเนี่ย มันเป็นกุศล หรืออกุศลโยมที่เกิดขึ้น เนี่ยเราก็ต้องเช็คตัวเอง นะ ว่ามันเป็นกุศลหรืออกุศลที่มันเกิดขึ้น โอเคถ้าหากว่าโยมพูดเพื่อให้คติทำแง่คิดมุมมองจิตไม่ได้กระเพื่อมอาตมาก็ไม่ติดนะ นะถ้าหากว่าโยมพูดวิจารณ์ด้วยเหตุและผล เออมันก็มันก็เป็นการให้ความรู้ไงแต่ถ้าหากว่าเราวิจารณ์แล้วก่นด่าด้วยคำสบถที่รุนแรงถามว่าณเวลานั้นเนี่ยอยากให้มองย้อนกลับมาที่ตัวเราเองว่าณขณะนั้นเนี่ยณขณะนั้นเนี่ยจิตเราเป็นกุศล หรือว่าอกุศล อาตมาสนใจตรงนี้ต่างหาก ถ้าโยมสามารถรักษาคุณภาพจิตของตนให้เป็นกุศลได้ตลอดเวลา มันก็ปลอดภัยแต่เมื่อใดก็ตามที่เราก่นด่าแล้วไม่สามารถประคองจิตตัวเองปล่อยให้เป็นจิตที่เป็นอกุศลเกิดขึ้นเนี่ยญาติโยมทั้งหลาย ถามว่าแล้วเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับบุคคลเหล่านั้น เหตุไฉนเราจะต้องมาแบกรับวิบากร่วมไปด้วย ด้วยจิตที่เป็นอกุศลที่เกิดขึ้นจากบุคคลเหล่านั้น นะอันนี้นี่ฝากญาติโยมไว้พิจารณาแล้วกันเอาละ วันนี้วันอาสาฬหบูชาวันเพ็ญเดือนแปด เป็นวันที่พระเจ้าทรงประกาศศาสนาแสดงธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกญาติโยมทั้งหลาย ก็เรียนรู้เอาโยม นะเรียนรู้เอา อย่างที่บอกว่าใครทำได้ก็รอดตัวไปใครประพฤติไม่ได้ก็เป็นผู้พ่ายไป นะนี่คือสัจธรรมความจริง วันนี้เวลาหมด หมดเวลาแล้วนะ ก็ อนุโมทนากับโยมสกล นะอินทุยานนท์ด้วยนะ เมื่อวันก่อนร่วมบุญพระป่าด้วยยี่สิบกองบอกติดตามตลอดเลยชอบฟังอยู่สุโขทัย นะบอกว่า ฟังแล้วเสียง ท่านคล้ายๆกับคุณ ธนกิจมาศแม้น บอกคุณธนกิจมาศแม้นนี่เสียงเพราะโยมชอบฟังโยมผู้ชายนะ นะบอกชอบฟังเขาพูดดีพูดจาดีเสียงเพราะ นะ อาตมาก็บอกว่าเขาบอกว่า คุณธนกิจกับอาตมาเนี่ยคล้ายกันเขาว่างั้น อาตมาก็เลยบอกว่าแต่คุณธนกิจมาศแม้นไม่หล่อเท่าอาตมาหรอก โอเคจบตรงนี้นะจุดมันอยู่ตรงนี้นะอาจจะคล้ายกันแต่หล่อไม่เท่าอาตมาหรอกอาตมาก็เลยว่าอย่างนี้โยมก็เลยยิ้มนะหัวเราะเอ้าโยมหมดเวลาเวลาหมดแล้วไปทำบุญกันที่วัดวาอารามต่างๆนะวัดที่เป็นข่าวก็ยังไปทำบุญได้โยมไปทำปกตินั่นแหละนะให้ทานได้ปกตินะใส่ข้าวใส่น้ำได้ปกตินะพระที่ท่านอยู่นะท่านอาจจะประพฤติดีนะถ้าโยมไม่สนใจท่านก็จะขาดกำลังใจตรงนั้น นะให้เป็นเรื่องบุคคลนะคัดคนออกเป็นคนๆไปโยมอย่าไปเหมารวมทั้งอารามเนาะเอาละเวลาหมดหมดเวลาท้ายที่สุดนี้ ก็ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร